ตัวนี้เลยไหมพี่โป๊ปหรือเอาไซเดียวไซบีเรียน เหี้ยขี้เกียจเปิดคลิปแบบพอได้อัด โอเคครับผม เดี๋ยวผมชาวิงอมและ เกมเปิดแกนออเดอร์นั่นเองวันนี้เราจะมาสุ่มเหมือนเดิมครับนั่นคือ Bazett น้องรักของเรา ซึ่งคลิปที่แล้วทำไปเกลือจุดจัด
ชอบเรียกเลยอีกเปล่า
รอบนี้ ต้องได้แล้วแหละเราจะไปแบบว่องไวนะครับ
ระวังนะพี่เดียว
มีธุระต่อ ไปแล้วครับมาถึงก็เป็นดาบไปครับตัวที่สองคลิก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  อัดมาครึ่งชั่วโมงแล้วเสียงไม่เข้าเนี่ยผมร้องเหมือนกัน เรามีตั้ง10ตัวกับ240เพชรมันอยากให้ผมเป็น P5 หรือเปล่า ไปครับ เฮ้ยถุงมือนำโชคผม
โอ้ผมได้ เอาเซโคมาเฮ้ย
ซาซิน แกลนแน่นอนผมเส้นเดียวมาแบบนี้ผมไม่ทายได้เดียวเฮ้ย
หูแน่นอน
ผมว่าผมได้แล้วแหละ NP5 เราก็คิดว่ามันมาเลยเฮ้ยเดี๋ยว
ไม่สู้สิบดีกว่าไม่สู้ แค่มาเลย
ถามจริง เอ้ยผมได้
เอ็นพีไหม
NP6 แล้วตอนนี้ แน่จริงไหมใบถึงรู้เปิดคอนเทนต์แล้วมาดิ
ลูกคิระ ลูกคิทะเยะ เฮ้ย
เออ
โอ้
หมดเลย
เอาหมดเลย
เดี๋ยว
โอ้โห
เฮ้ยมึงมาจริงตามคำเรียกร้องมันเนี่ย สคริปต์เลย
มาแล้ว
นี่ยังไงได้แล้ว
มาแบบนี้เลย
ต้องการแบบนี้ให้แบบนี้ยืนแบบนี้ไม่ใช่ยืนแบบนั้นไม่เอาแบบนั้นไม่เอาเอาเป็นตัวครับไม่เอา skin NP มีเยอะแล้ว
โอ้ย
โอ้ย
มาเปล่ามาเปล่าเดจิโร่
ยิงด้วย โอ้หมดเลย
โอ้เปล่าเซโก้ เบอร์เซอร์เกอร์ทำไม
มาทำไมเนี่ย
ไม่ใช่ไม่เลยนั่งรอเลย
โอ้โห แล้วไม่มีเลย
เส้น
ราวนี้ต้องมาแล้วเปล่า
อาเชอร์ไวคิวกาเมสหรือเปล่า
คิวคาเม
ไอ้อะไรกูดีเขา
ไม่โผล่เลยอ่ะสมกับเป็นตู้ดักจริงๆ
เอาสิ
เดียว
ไม่ใช่
เฮ้ยมาแล้ว
ไม่
มาทั้งตัวทั้งดาบ
อาวุธหลุม สามเส้นแล้ว
โอ้โห
แอสซิน
กลิ่นมันทำแม่งทำแม่ง กลิ่นชมพู
รอเลย
หมดเลย เดี๋ยว
โอ้โห
ตู้อะไรน่ะ มันไม่หอมแล้วตอนนี้กลิ่นมันเหม็น ผมโดนพี่อาร์มแย่งดวงไปหรือเปล่า
เต็มเต็ม
เค็มปีเลยไม่อาบน้ำ
คือ
ตู้นี้โรยเกลือ
มวยเกลือเลย
โอ้
แอด
มาอีกแล้ว
ใช่เปล่าใช่เปล่า
อะไรทองมาให้ฉัน
เอาเสื้อไหม เฮ้ย
เดี๋ยวอะไร
เอาเบอร์เซอร์เกอร์ เฮ้ย ห้าดาวไม่หลุดเลน
มาจากไหนเนี่ย
ดิงเกิลเปล่า
เอาไปทำอะไรเฮ้ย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 
เบิ้ลเบิ้ล
มาอาร์เตอร์
แถมมันมีแถมไม่แถม
แล้วเอ๋
เอาไหม
อะไร เธอมาให้ฉันดีใจ
มึงเทคเทอร์มากูนึกว่าวลาด
เฮ้ย อีกแล้ว อยากได้โลโก้แบบนี้ เฮ้ยแล้วทอง มาไหม ได้ยินที่เราพูดหรือเปล่า แล้ว อะไร
มอนสเตอร์
กูถามจริง ตู้อะไร ตู้หลุดเลทหรือเปล่าตู้นี้ยกเว้นเธอโอ้
เป็นเหมือน ทุกวัน
ผมเหนื่อย
เดทนะครับ
ขนาด CE ยังไม่5เลยมึงคิดดู
สี่ใบเลย
5เลย
โอเคมาแล้ว
พูดปั๊บมาปั๊บเปิดขอ5ดาว
หมด
ฮีโร่
ไม่เลยฮีโร่ไหม
พี่ขอโอ้
หลอก หลอก
ดูไป NP 10แล้วมั้ง
หลอก
เธอ
ไม่ไม่เอาออก
เฮ้ย มึงมาอีกแล้ว
กู
กูว่า กูเปลี่ยนชื่อคลิปเป็นชูฟูตัวเป็นๆดีกว่า
คืออะไร
ถ้าจะชูฟูขนาดนี้ฟูแล้ว เนี่ยทำปกคลิปแบบเอาชูฟูแปะไว้สัก10ตัวที่หน้าปก แปะแบบแปะให้มันกระจัดกระจาย
นี่มันทับลงว่ะ ไปไม่ได้
แล้วมันโอ้ แค่นี้ก็เค็มแล้ว กูถามจริง แม่งทอง3ครั้งติด ตัวเหี้ยเลยนี้มีแต่คำหยาบคายผู้ชมที่อายุต่ำกว่า18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
ควรได้รับ
<laughs> มันต้องมากับตั๋วมันแอบอยู่ในตั๋วแน่นอน ตั๋วแน่นอน ยังไงก็อยู่ในตั๋ว
เพราะว่าพี่ชายไม่ย่อท้อหรือความยากลำบาก
โอ้ มันต้องอยู่ในตั๋วดิวะ โอ้
มาทั้งไซเรนมาทั้งนี่เลย
โอ้ โอ้โอ้โอ้กระตุกแบบนี้มาแน่นอน นี่ไง มาแล้ว
โอ้ย โอ้ย
มาแล้วไง กระตุกแบบนี้มาเลย อย่าบอกลาเจ้าเงาฝันเลยยังไม่เจอเลย
เอียกไรเดอร์ ไล่เลย นี่เลยไรเดอร์เลยเมดูซ่าป่ะแต่ตรงช่องขอเรา
มาทำไมไอ้ ขอทองทั้งตัวก็ได้
ที่สองว่ะ
คิดดูเปิดอยู่เกมแคลสไปอีก
โอ้ย
มันก็ยังหลอกหลอนกูเหมือนเดิมไอ้ตัวเนี้ย บอกแล้วปกคลิปอะฉูปู
โอ้
หมดแล้วหมดตัวแล้วใจ ฉันยกให้เธอเป็นจอมฝัน
ได้ก็จบฝันวันนี้
ก็ ไปกันดีกว่าครับเกมหมาอย่าไปเล่นอย่าไปสุ่มอย่าไปหาทำ บ๊ายบายครับผม
<laughs>